ครับเห็นไหมครับ รถเขาทุกหินกัน เขาคุมผ้าไหมครับซ้ายมือครับเนี่ยแล้วก็ดูด้วยคันขวาดิดูคันขวาดิ มันทุกหินแล้วไม่ไม่ไม่ปกคลุมเลยนะแล้ววิ่งเร็วด้วย ทำท่าลง อือหือ นี่แหละบ้านเมืองอ่ะ นี่อยู่สระบุรีเข้าเขตสระบุรีนะครับ เขตสระบุรี ทะเบียนแปดสี่ หกแปดสามหนึ่งครับสระบุรี ตรงปั๊มเนี่ย โอ้ด้วยเนี่ยสังเกตดูนะพี่น้องนะ เขาคุมหมดเลย เขาคุมหมดเลยเนี่ยเขาคุมหมดเลย เห็นไหมไอ้คันเมื่อกี้วิ่งขวาไม่คุมนั้นดูตามหลังมาอีกแล้ว เห็นไหม คุมหมดเลยพี่น้องเขาคุมหมดเลยเห็นไหมน่ะ มันเขามีมารยาทไอ้คันหลังนี่ที่ตามผมมาเนี่ยมันไม่ยอมคุมเลย เออ สระบุรีปล่อยได้ยังไง อืมนี่เห็นไหมครับอ่ะ ข้างหน้านี้อยู่ซ้ายมือเขาก็คุมเห็นไหมคุม <coughs> ไอ้คันเมื่อกี้วิ่งยังวิ่งขวาอยู่เลย นะคุม ปกติผมขึ้นแล้วต้องลงซ้ายแหละแต่มันวิ่งแปดสิบไงผมวิ่งแปดสิบอยู่ เข้าเขตสระบุรี แพะโคกแพะโคกสามแยกแพะโคก แหม ครับโอเคนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้อง ก็ให้ดูเฉยว่าทำไมเขาปล่อยเลอะปล่อยอย่างนี้ได้ไง แปลว่าไอ้คันเมื่อกี้เส้นมันใหญ่มาก แล้ววิ่งขวาด้วยไง แล้วกวดกระเด็นโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กกระจกผมนี่เป็นล้าวหมดเลยเนี่ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย นี่ผมจะเข้าตัวเมืองสระบุรีเลยสองโล ผมว่าจะทำใบพาดอยู่ใบพาดนี่มัน ถ้าเกิดรถมันติดไอ้ถ้ารถเกิดรถทางนี้มันไม่ติดก็เร็วกว่า บ้านปากบาง อยู่เลนขวาดีกว่า ไฟแรงไฟแรง ดีไฟเขียวเราไปเลย โอเคนะครับขอบคุณครับชมคลิปสวัสดีครับ